ข้าน้อยขออนุญาตเนาะพูดความรู้สึกสักเล็กน้อยนะคะ การที่ได้มา ร่วมงานกรรมฐาน วันวิสาขบูชา ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมหลัก 38 นครหลวงเวียงจันทน์ในครั้งนี้นะคะ มีความรู้สึกแตกต่างจากทุกครั้งที่ได้มาปฏิบัตินะคะ ค่ะข้าน้อยมีความรู้สึกประทับใจเนาะปลาบปลื้มใจ แล้วก็มีความรู้สึกปิติยินดีในหัวใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมงานปฏิบัติธรรมในครั้งนี้นะคะ เห็นความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ของทายาทเนาะ ที่พร้อมใจกันมาร่วมฝึกร่วมปฏิบัติด้วยกัน มาหลายครั้งก็ไม่เคยเห็นมาเยอะถึงขนาดนี้ เห็นความศรัทธาที่มีต่อแม่พระเมตตาค่ะอันนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มากๆบอกได้เลยว่าอันนี้ก็คือผลเนาะ ถ้าเราจะพูดถึงเหตุถึงผลเนี่ยเหตุที่ท่านสร้างมาตลอด ค่ะอันนี้คือผล ที่เห็นได้ชัดเจน การที่จะต้อนรวมเอาผู้คนที่มีความศรัทธา มาฝึกมาปฏิบัติร่วมกันไม่ใช่ของง่าย อันนี้ถือว่าเป็นบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ค่ะที่ได้เห็นภาพเช่นนี้เนาะค่ะ ข้าน้อยปฏิบัติติดตามแม่พระมาปีนี้เป็นปีที่7เนาะ ขออนุญาตพูดเนาะว่า ได้รับสิ่งใดและเพราะอะไรถึงตัดสินใจเดินตามท่านมาถึงวันนี้ ข้าน้อยอยู่ประเทศไทยที่ประเทศไทยมีที่ฝึกปฏิบัติค่อนข้างเยอะ มีครูบาอาจารย์ที่แนะนำพร่ำสอนเยอะ และข้าน้อยก็เป็นผู้หนึ่งที่เดินสายปฏิบัติเลยก็ว่าได้ ที่ไหนที่ดีก็ไปปฏิบัติหมด แต่แต่ละที่ที่ไปข้าน้อยจะ ไม่ได้คำตอบกับตัวเองค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม แล้วต้องฝึกปฏิบัติไปเพื่ออะไร จะเอาอะไรเป็นที่พึ่ง ไม่รู้เลย ศาสนาพุทธก็จริงแต่ไม่ได้มีความละเอียดลึกซึ้ง ก็ยังใช้ชีวิตอย่างนั้นเป็นปกติเหมือนเดิมค่ะ จนเมื่อปี 2562 นะคะที่ได้รู้จักกับแม่พระ ได้มาฝึกปฏิบัติที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมหลัก 38 เป็นครั้งแรกที่ได้มาปฏิบัติครั้งนั้นมาปฏิบัติ 5 วัน ได้หลายๆอย่างซึ่งไม่น่าคิดว่าจะได้รับทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เสาะแสวงหา เส้นทางในการปฏิบัติมาตลอด ในเรื่องข้อศีลข้อธรรมหรือการปฏิบัติกับไม่เข้าใจอะไรเลย ได้มาเริ่มเข้าใจที่นี่เป็นที่แรก จากความประทับใจ เอาจริงๆแล้วการตัดสินใจมาปฏิบัติตลอดของข้าน้อยเนี่ยก็คือความประทับใจของทายาทที่นี่ ข้าน้อยเห็นความอ่อนน้อมถ่อมตน เห็นความเป็นมิตรความเป็นกันเองของผู้คนที่นี่ มาไม่เจอแม่พระ แต่ทุกที่ที่นี่มีแม่พระเต็มไปหมดเลย อันนั้นคือสร้างความประทับใจแรกเนาะที่ข้าน้อย ตัดสินใจที่จะเดินทางตามแม่พระ ค่ะก็ได้มีโอกาสได้ไปกราบท่านเนาะช่วงนั้นก็เป็นที่ สถานธรรมตามผู้รู้ณตอนนี้นะคะที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ ความประทับใจแรกที่ได้สัมผัสจากท่านเลยก็คือความเมตตา ความเมตตาที่ไม่มีประมาณที่เราสามารถสัมผัสได้ค่ะในครั้งนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ท่านได้แนะนำให้ปฏิบัติและตัวเองก็ได้ปฏิบัติตามท่านมาตลอดจนถึงวันนี้นะคะ ผลลัพธ์ที่ข้าน้อยได้รับ จริงๆเลยจากการฝึกการปฏิบัติมันเป็นเรื่องที่ธรรมดาที่เราก็อ่านก็เรียนรู้อยู่แล้ว เนื่องจากว่าข้าน้อยเนี่ยเป็นคนที่ชอบศึกษาได้ศึกษาเรียนรู้ มหาวิทยาลัยของสงฆ์ที่ประเทศไทยแห่งหนึ่งก็ค่อนข้างมีความรู้ความเข้าใจในเบื้องต้นพอสมควร พอได้มาฝึกปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านเนาะ การอธิบายธรรมที่เราเคยรู้มาแล้วเนี่ยแต่เราไม่เข้าใจเนี่ย มีความละเอียดลุ่มลึกแล้วก็เข้าใจง่าย ทำให้การปฏิบัติเนี่ย ปฏิบัติได้ง่ายขึ้น มีความเบากายเบาใจไม่หนักอกหนักใจเป็นความสบาย เป็นความรู้ความสามารถที่พิเศษมากๆที่ข้าน้อยก็ไม่เคยได้ยินใครอธิบายแล้วจะสามารถปฏิบัติตามได้และเข้าใจได้ขนาดนี้ อันนี้คือข้อหนึ่งความสามารถที่ข้าน้อยเห็นเนาะ พอได้ใกล้ชิดได้ติดตามได้ฝึกปฏิบัติตามท่านมาเนี่ย ก็จะเห็นหลายๆอย่าง ความเมตตาที่ท่านมีเนี่ยไม่ได้มีแค่แนะนำพร่ำสอนบอกสอนเรื่องข้ออรรถข้อธรรม ท่านยังเมตตา รวมไปถึงผู้ที่ติดตามผู้เป็นญาติเป็นมิตรต่างๆญาติพี่น้องต่างๆเมตตาไปหมดทุกคนไม่ว่าใครที่เข้าไปหาท่านท่านจะมีความเมตตา เมตตาแรกก็คือแนะนำพร่ำสอนให้ฝึกให้ปฏิบัติบอกสอนให้มีความเข้าใจให้ศึกษาปฏิบัติให้รู้เรื่องของตัวเอง ให้เข้าใจถึงความเป็นจริงของชีวิตแนะนำหลักการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการปฏิบัติตัวอย่างไรให้เอาไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเอง ข้าน้อยก็เห็นทายาทหลายๆคนเนาะมีความเป็นอยู่หรือมีความเข้าใจในการดำเนินชีวิตแล้วก็ มีชีวิตที่ดีขึ้น ค่ะก็อันนี้เห็นชัดเจนมาก ส่วนตัวข้าน้อยเองอาจจะไม่ได้มีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่ามีปัญหาที่ต้องถามต้องอะไรท่านบ่อยๆเนาะแต่ก็ เห็นทายาทผู้มาปฏิบัติมีโรคภัยไข้เจ็บ มีความทุกข์ต่างๆ เข้ามาหาท่านมาขอคำแนะนำได้รับคำแนะนำไป ในการฝึกการปฏิบัติบ้าง ในการประกอบอาชีพบ้างค่ะก็เห็นมีการพัฒนาปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น อันนี้ถือว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดา ที่ใครคนหนึ่งจะสามารถแก้ไขปัญหาทุกข์สาเหตุของการเกิดทุกข์ให้กับผู้คน ได้เป็นจำนวนมากมายมหาศาลเท่าที่ข้าน้อยเห็นแล้วก็ติดตามท่านมา ส่วนตัวข้าน้อยเองผลลัพธ์ที่ได้จากการฝึกการปฏิบัติ ข้าน้อยได้รับการฝึกปฏิบัติขัดเกลาค่อนข้างเยอะ ยิ่งในช่วงปีแรกเนี่ยเป็นคนที่ มีอัตตาตัวตนค่อนข้างสูง การที่จะมาเชื่ออะไรง่ายๆเนี่ยก็เป็นเรื่องยาก จึงต้องพิสูจน์ค่ะด้วยการฝึกการปฏิบัติตามคำแนะนำของท่าน ในปีแรก ก็หนักพอสมควรค่ะ แต่ก็เห็นชัดเจนด้วยตัวเองในการฝึกการปฏิบัติที่ท่านได้แนะนำมา สรุป การฝึกการปฏิบัติหลักการง่ายๆที่เราทุกคนรู้อยู่แล้วเนี่ย ก็คือโอวาทปาติโมกข์นี่เอง การไม่ทำบาปทั้งปวง เราอาจจะไม่เข้าใจว่าการไม่ทำบาปคืออะไร ถ้าเราง่ายๆเลยก็คือ เราลองเอาข้อศีลเนี่ยค่ะมาเทียบเคียงดูก็จะเห็นว่า ข้อห้ามทางการปฏิบัติทางศีลเนี่ยคือการทำให้เราละบาปได้ เราไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่อยากได้สิ่งของของผู้อื่น ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน การพูดการจา เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนในการใช้คำพูดของเรา ไม่คิดร้ายทำลายผู้อื่น ไม่เพ่งโทษ ไม่คิดอิจฉาริษยาใคร ก็ถือว่าเราละบาปตรงนั้นได้ การทำกุศลให้ถึงพร้อม ตอนแรกข้าน้อยไม่เข้าใจว่าจะทำกุศลแบบไหนถึงจะมีความถึงพร้อมได้ ความเข้าใจนี้มาเข้าใจตอนท่านอธิบายเรื่อง มงคล38ประการ ถ้าเราทำตามมงคลนั้นได้ แต่ละข้อแต่ละข้อขัดเกลาตัวเอง ปฏิบัติตัวเองให้เข้ากรอบเข้ากฎของธรรมชาติ ไม่ทำตัวเองให้ผิดกฎ กฎหมายบ้านเมืองกฎกรอบของธรรมชาติ ตรงนี้ก็ถือว่าเราได้ผ่านข้อนี้ สำหรับการทำให้จิตใจของตัวเองให้ขาวสะอาด นั่นก็คือการฝึกการปฏิบัติขัดเกลาตัวเองค่ะตามคำแนะนำพร่ำสอนเนาะตามวิธีการต่างๆ ที่ท่านได้แนะนำให้เราได้ฝึกปฏิบัติ อันนี้เป็นหลักการง่ายๆเนาะที่ข้าน้อยก็เอามาปฏิบัติแล้วก็ทำตามเห็นผลกับตัวเอง ทุกวันนี้ มีความเป็นอิสระ มีความเบากายเบาใจ ไม่ได้หนักอกหนักใจในเรื่องใด ได้มาฝึกปฏิบัติให้ตัวเองได้มีความระลึกความรู้สึก พยายามขัดเกลาตัวเองให้อยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุด ข้อธรรมคำไหน ที่เราเห็นว่าสมควรเอามาพิจารณาเทียบเคียงกับตัวเอง เรามีตัวไหนมากเกินไป มีตัวไหนน้อยเกินไป ปรับมาใช้กับตัวเองให้มีความเหมาะสมสมดุล เพราะเราต้องมีชีวิตอยู่ทางโลกภายนอก เราต้องประกอบอาชีพ มีการทำมาหากิน เราต้องปรับให้มีความสมดุลในการดำเนินชีวิตของเรา ใช้ความเพียรความพยายามในการฝึกการปฏิบัติ การฝึกการปฏิบัติไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกท่านที่มาที่นี่ถือว่ายากแล้วในการได้มา แต่การฝึกการปฏิบัติที่จะทำให้เราเข้าใจได้จริงๆ เข้าใจในความเป็นตัวตนของเราได้จริงๆ เข้าใจถึงสัจธรรมคำสอนจริงๆ เป็นเรื่องที่สุดแสนยาก ยากมากที่จะข้ามผ่านตรงนั้นได้ ถ้าไม่เอาจริงเอาจัง ไม่เปิดใจเต็มร้อยจริงๆข้าน้อยคิดว่าเป็นเรื่องยากมาก การฝึกการปฏิบัติเราต้องเปิดใจเต็มร้อย มาฝึกปฏิบัติ ปฏิบัติตามคำแนะนำพร่ำสอน ที่นี่สอนอย่างไร เราปฏิบัติตามไปก่อน อาจจะไม่เหมือนที่อื่นที่เราเคยฝึกเคยปฏิบัติมา เราลองเปิดใจปฏิบัติตามท่าน ตั้งใจเอาใจใส่ในการฝึกการปฏิบัติ มาปฏิบัติ เรามาปฏิบัติเพื่อตัวเอง เพื่อมาขัดเกลาเพื่อมาเรียนรู้เรื่องของตัวเอง ปฏิบัติที่กายที่ใจของตัวเอง เราจึงต้องมีความตั้งใจเอาใจใส่ให้เต็มที่ เวลาของเรามีไม่มาก สิ่งที่ท่านแนะนำพร่ำสอนตรงไหนที่เราไม่เข้าใจ ถามให้มีความเข้าใจให้มีความชัดเจน ตรงไหนที่เรามีความเข้าใจ น้อมไปฝึกปฏิบัติ ท่านบอกเรามีผู้รู้ที่อยู่ในกาย เราก็เพียรฝึกเพียรปฏิบัติ ให้เราได้มีความเข้าใจ หลังจากที่ฝึกปฏิบัติก็มีความพอใจ ส่วนตัวข้าน้อยพอใจ มีความสงบในกายในใจ มีสมาธิ มีความรู้สึกปัญหาต่างๆเกิดขึ้น เราสามารถเข้าใจปัญหา แก้ไขปัญหาต่างๆ ให้หลุดพ้นไปได้ อันนี้คือผลลัพธ์เนาะที่ข้าน้อยได้รับ รู้สึกตัวเองมีความอิสระทั้งกายและใจ ใจกายก็ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บอะไร แล้วก็มีความสุขกับการที่ได้ฝึกได้ปฏิบัติ ก็สุดท้ายนี้ค่ะ ข้าน้อยก็ขอขอบคุณแม่พระเมตตา ขอบคุณพ่อครูแม่ครู พ่อครัวแม่ครัว ญาติธรรมทุกท่าน ข้าน้อยได้รับความเมตตาในครั้งนี้ ถือว่าเป็นบุญกุศลของตัวเอง ถือว่าท่านได้เมตตาให้ข้าน้อยได้มีส่วนในการทำหน้าที่ ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าที่ที่อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร แต่ข้าน้อยก็มีความเต็มใจที่ได้ช่วยเหลืองานท่านค่ะ ทุกวันนี้ก็เต็มใจในการช่วยงาน เต็มใจที่จะเดินตามแม่พระเมตตา มีที่พึ่ง มีที่พึ่งคือพระรัตนตรัย ซึ่งแต่ก่อนเคว้งคว้างมาก ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน แต่พอได้มาฝึกปฏิบัติได้เรียนรู้แล้ว ได้มีที่พึ่ง เป็นที่พึ่งที่ปลอดภัยค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทายาททุกท่านนะคะ ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลด้วยกัน ที่ได้มาฝึกปฏิบัติร่วมกันในครั้งนี้ ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลด้วยกันทั้งหมดนะคะ